ข้าวหลามใครเป็นต้นกำเนิดไม่สำคัญ แต่คนหนองมนภูมิใจนำเสนอ ถ้าพูดถึงข้าวหลาม เชื่อว่าหลายคนต้องนึกถึงหนองมนชลบุรีแน่นอน งั้นไปลองฟังกันไหมว่าก่อนจะมาดังที่หนองมนเนี่ยข้าวหลามคืออะไรกันแน่ อันที่จริงแล้วข้าวหลามเนี่ยไม่มีบันทึกแน่ชัดว่าเกิดขึ้นเมื่อไรใครเป็นผู้ให้กำเนิด มีเพียงข้อมูลจากผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่าจริง ๆ ในอดีตเนี่ยไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็ตาม ใส่ลงไปในกระบอกไม้ไผ่ก็เรียกหลามทั้งนั้นแหละ ถ้าหยิบปลาใส่ก็เรียกปลาหลาม ถ้าเอาหมูใส่ก็เรียกหมูหลาม แต่พอเอาข้าวเหนียวมาผสมกะทิแล้วหย่อนลงไปในกระบอกไม้ไผ่จึงได้ชื่อเท่ๆว่าข้าวหลามนั่นเองผู้เฒ่าผู้แก่เล่าต่อไปว่าการเอาข้าวมาใส่กระบอกไม้ไผ่และเผาจนสุกเป็นภูมิปัญญาของนายพรานว่ากันว่าสมัยก่อนเมื่อมีการเข้าป่าไปล่าสัตว์ของนายพราน วิธีการหนึ่งที่จะสามารถนำข้าวเข้าไปกินในป่าได้นานๆและหลายวัน ก็คือการนำข้าวใส่กระบอกไม้ไผ่และเผาให้สุกนั่นเอง ต่อมามีการปรับปรุงสูตรใส่เกลือลงไปบ้างใส่กะทิลงไปบ้าง จึงทำให้ได้สูตรข้าวหลามที่ลงตัว แต่ในงานวิจัยชิ้นหนึ่งของมณีพยอมยง และมนตรีอาจหารเล่าถึงบทสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านวัฒนธรรมโบราณ กล่าวว่าข้าวหลามเดิมทีเป็นของกินเล่นธรรมดาของชาวเหนือ ซึ่งจะทำกินเฉพาะฤดูหนาวเท่านั้นเมื่ออากาศหนาวอาหารที่ใช้กินในตอนนั้นก็คือข้าวหลามนั่นเอง ถ้าอีสานมีข้าวจีภาคเหนือก็มีข้าวหลามนั่นแหละแล้วข้าวหลามมาดังในหนองมนได้ยังไง เรื่องมีอยู่ว่าไม่ว่าที่อื่นเนี่ยจะกินเฉพาะเทศกาลแต่คนหนองมนชลบุรีเนี่ยเผาข้าวหลามกินมันทุกวันอยากกินเมื่อไหร่ก็เผาอยากกินเมื่อไหร่ก็เผาจนมาในยุคของจอมพลสฤษดิ์ซึ่งมีบ้านพักตากอากาศอยู่ที่หนองมนเมื่อท่านเดินทางมาพักก็มาพร้อมเพื่อน
Okay.
ชื่อนายพลเนวินเป็นชาวพม่าท่านแนะนำให้รู้จักกับข้าวหลาม เมื่อนายพลเนวินได้กินเท่านั้นแหละรู้สึกชอบใจเป็นอย่างมาก และมีความตั้งใจว่าจะเอาข้าวหลามเนี่ยไปฝากพี่น้องชาวพม่าให้ได้ จอมพลสฤษดิ์จึงตัดสินใจเกณฑ์ชาวบ้านชาวหนองมนมาเป็นจำนวนมากครึ่งตำบลเลยก็ว่าได้ มาช่วยกันเผาข้าวหลาม เพื่อนำข้าวหลามเนี่ยเอาไปฝากพี่น้องชาวพม่า เมื่อเหตุการณ์รวมพลครั้งใหญ่เกิดขึ้น หนังสือพิมพ์ก็นำข่าวไปลง จนทำให้เป็นกระแสโด่งดังไปทั่วประเทศ ว่าข้าวหลามหนองมนเนี่ยอร่อยถึงขั้นท่านผู้นำประเทศนำกลับประเทศเลยนะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาข้าวหลามหนองมนก็ดังระเบิดเถิดเทิงใครเคยลองมาแล้วบ้างมาคอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าข้าวหลามที่ไหนเนี่ยอร่อยกว่ากันเพราะทุกอย่างมีเรื่องราวยังกดติดตามได้นะ กลับมาแล้ว